สวัสดีครับวันนี้ผมร้านโกฟิตทอยนะครับวันนี้จะมาสอนการเปลี่ยนสายพานสกูตเตอร์นะครับลูกค้าขั้นแรกเราต้องมีประแจ2เบอร์นะครับคือเบอร์14กับเบอร์10นะครับลูกค้า ขั้นตอนต่อไปนะครับถอดตัวนี้ออกนะครับลูกค้า ประแจเบอร์14หมุนตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ประแจเบอร์10นะครับลูกค้า หมุนตัวนี้ออกนะครับ ไม่ต้องหมุนออกสุดก็ได้นะครับลูกค้าหมุนแค่ให้มัน ออกจากตรงนี้ได้โอเคถอดตัวนี้ออกมานะครับลูกค้าแล้วเราก็มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับประแจเบอร์10หมุนออกมานะครับ ให้มันหลุดออกมาจากให้บล็อกตัวนี้นะครับหลุดออกมาจากตรงนี้นะครับลูกค้า ให้เป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ดึงตัวแกนตรงนี้นะครับลูกค้าดึงนะครับ ดึงมาแบบนี้นะครับ ดึงมาแบบนี้นะครับลูกค้า ดึงให้ตัวสีทองทองตรงนี้หลุดนะครับ เมื่อหลุดแล้วนะครับลูกค้าก็แงะสายพานเลยครับ แงะออกแบบนี้นะครับ ข้างในก็แบบนี้นะครับลูกค้า แล้วก็ถอด อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใส่สายพานใหม่สมมุติอันนี้เป็นสายพานใหม่นะครับลูกค้าเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เฟืองข้างในนะครับลูกค้า มีเฟืองข้างในอยู่นี่นะครับเห็นไหม ใส่เฟืองข้างในนะครับลูกค้า เมื่อเราใส่เฟืองข้างในนะหมุนตัวนี้นะครับ ให้มันเข้ากับเฟืองนะครับลูกค้า ขั้นตอนต่อไปดันตรงนี้นะครับลูกค้า เอานี่นะครับ ใส่กับรูตรงนี้ก่อนนะครับลูกค้า ดันตัวนี้ให้สุดก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไว้อย่างนี้นะครับ ให้พอเหล็กมันออกมาได้นะครับ แล้วก็ ดันแกนล้อนะครับลูกค้า ให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ดันมาแบบนี้ นะครับ เมื่อทะลุแบบนี้แล้วนะครับลูกค้า ให้เรามาฝั่งนี้นะครับ ให้เอาตัวนี้นะครับเกาะเข้าไปในตัวนี้นะครับเกาะเข้าไปนะครับนี่ คาบไปอย่างนี้นะครับลูกค้าแล้วอย่าเพิ่งหมุนแน่นนะครับ ให้เรามาฝั่งนี้เสร็จใส่ตัวนี้นะครับลูกค้า อาจจะออกแรงดึงสักนิดนึงนะครับ นะครับแล้วก็ดันตัวนี้ให้สุดเลยนะครับลูกค้า เมื่อดันตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตตัวนี้กลับเข้าคืนไปนะครับลูกค้า แบบนี้นะครับ โอเคเมื่อเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเราขันตัวนี้เข้าไปเลยนะครับลูกค้า ขันตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับขันตัวนี้ก่อนนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ให้วัดระดับกึ่งกลางนะครับลูกค้า ขันให้แน่นเลยครับ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับลูกค้า เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ขันให้แน่นเลยครับ เมื่อเราขันแน่นพอตึงนะครับลูกค้า เราก็มาขันตัวนี้ครับใช้เบอร์14ครับ ใช้เบอร์14ขันครับ ถ้ามีคีมล็อกก็ล็อกข้างนี้ไปก่อนนะครับลูกค้า ล็อกข้างนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเคขันแน่นๆเลยนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็เพื่อความมั่นใจขันตัวนี้อีกทีนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับลูกค้าขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ